พัฒนาผลิตภัณฑ์กระจูด นวัตกรรมสู่ยุคออนไลน์ กลุ่มจักสานกระจูด ตำบลเกาะสะบ้า อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา ตำบลเกาะสะบ้า อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา มีทั้งหมด 8 หมู่บ้าน ประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกร ทำสวนยางพารา และมีอาชีพเสริมเป็นการปลูกพืชผัก หมู่บ้านบางพื้นที่ติดกับภูกระจูด มีหมู่ 3 บ้านเกาะสะบ้า หมู่ 4 บ้านกรงอิตำ หมู่ 5 บ้านโคกพยอม และหมู่ 7 บ้านควร และมีบางกลุ่มมีอาชีพเสริมเป็นการถอนต้นกระจูด กลุ่มจักสานตำบลเกาะสะบ้าตั้งอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง บ้านโคกพยอม หมู่ 5 ตำบลเกาะสะบ้า อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นพื้นที่ทำการเกษตร เป็นหมู่บ้านต้นแบบด้านเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนใช้เวลาว่างทำงานหัตถกรรมจากสานกระจูด การสานกระจูดสืบทอดมาจากปู่ย่าตายาย จากรุ่นสู่รุ่น หลังจากทำนาทำสวนยางก็มาช่วยกันสานเสื่อกระจูด เป็นเสื่อนอน เป็นกระสอบใส่ข้าวสาร ใส่หอมใส่กระเทียมไว้ใช้ในครัวเรือน กระจูดเป็นพืชในตระกูลเดียวกับกก เป็นต้นกลมๆข้างในกรวง เวลาจะใช้ก็ไปถอนแล้วเอามาคลุกโคลนสีขาว โคลนตัวนี้จะป้องกันไม่ให้กระจูดกรอบ หรือเป็นสีด่างตอนตากแดด และทำให้กระจูดนิ่มด้วย จากนั้นก็นำเอาไปรีด ทำความสะอาดแล้วเอาขึ้นมา เป็นโครงสานตามแบบที่ต้องการ จุดเด่นของกระจูดตำบลเกาะสะบ้า เป็นเส้นเหนียวทน พอด้วยเกิดในแหล่งน้ำฝาด เราขยับมันได้ไม่แตกไม่หัก และอีกอย่างหนึ่งจากผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ว่า เสื่อกระจูดช่วยรักษาเรื่องแผลกดทับของผู้ป่วยได้ด้วย ด้านการผลิต เนื่องจากมีวัตถุดิบในท้องถิ่น พื้นที่ป่าภูกระจูดเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 4,000 กว่าไร่ ทำให้เก็บเกี่ยวถอนเส้นกระจูดได้ตลอดทั้งปี และอีกทั้งยังถอนเพื่อจำหน่ายให้แก่กลุ่มลูกค้าพื้นที่ใกล้เคียง เช่น กลุ่มอาชีพตำบลสะกอม กลุ่มอาชีพกระจูด อำเภอจะนะ และพื้นที่จังหวัดพัทลุง จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นต้น ศักยภาพการผลิตเพื่อจำหน่าย จากสภาพปัญหาที่ผ่านมาพบว่า
ระบายตามสีที่เราต้องการเสร็จแล้ว
รูปแบบผลิตภัณฑ์ยังไม่มีความแปลกใหม่
งาน ออกมาเป็นอย่างนี้ ใช้มัน
และยังไม่เป็นที่ให้ความสนใจแก่กลุ่มผู้บริโภค ยังไม่ตรงตามความต้องการของตลาด
ได้
ในปีงบประมาณ 2565 ได้รับคำแนะนำและความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย เกษตรอำเภอเทพา พัฒนาชุมชนอำเภอเทพา บัณฑิตแรงงานประจำตำบลเกาะสะบ้า และกศน.ตำบลเกาะสะบ้า ได้ร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาผลิตภัณฑ์กระจูดสาน นำผลิตภัณฑ์นำเสนอ เพื่อรับการสนับสนุนจากโครงการวิจัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ภายใต้โครงการพิวัตร 2
จิตอาสา ได้แก่จิตอาสาพัฒนาหมู่บ้านและ
ท่านนะคะวันนี้นะคะกลุ่ม กระจูดสานตำบลเกาะสะบ้าได้มานำเสนอผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะซึ่งเราจะยึดบริบทของพื้นที่ของเรานะคะซึ่งมีผลิตภัณฑ์ก็จะมีวัตถุดิบนะคะก็จะเป็นเส้นกระจูดนะคะที่ท่านเห็นณตอนนี้นะคะเป็นเส้นกระจูดดินที่เรายังไม่ได้แปรรูปนะคะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากทำจากกระเป๋านะคะทำกระเป๋าจากกระจูดนะคะ วันนี้นี่นะคะผลิตภัณฑ์นี้นะคะถ้าวันนี้นะคะทุกท่านนะคะที่เข้ามาซื้อผ่านไลฟ์ของเราในวันนี้นะคะเราจะลดให้นะคะทุกรายเราลดให้50 บาทนะคะวันนี้เราก็จะเป็นในเรื่องของเสื่อนะคะซึ่งเราได้เรียนรู้มาในเรื่องของการฝากกระเป๋าด้วยนะคะสร้างนวัตกรรมนี้ใหม่ให้กับกลุ่มด้วยนะคะก็จะมีสารใดนะคะวันนี้เราจะมีสารเรื่องของการสานกระจูดให้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีการฝากให้ด้วยนะคะฝากถ้าใครสนใจนะคะ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะเพจกระจูดสานตำบลเกาะสะบ้านะคะ
ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ของเราครั้งต่อไปติดต่อโดยตรงผ่านหมู่ที่ 4 ประธานสตรีหรือกศน.คุณครูโมก็ได้นะคะ บ๊ายบาย